เทสลา101 ครับ วันนี้เราจะมาดูอะไรกันต่อ เรื่องจอไอ้รถเทสลาเนี่ย ตั้งแต่เมื่อบทเรียนที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องการออกแบบภายในนะพี่นะ มันไม่มีปุ่มไม่มีบ้าอะไรเลย คือรถคันนี้ผมเห็นนะในกี่รุ่นออกมาเนี่ยก็แทบจะเป็นหน้าตาแบบนี้หมด คือเขาน่าจะทำภายในเหมือนกันหมด แล้วมีสิ่งนี้มาติดมาถูกไหมเป็นจอทีเนี้ยทุกคนคงอยากรู้ผมก็อยากรู้ว่า ทำไมไอ้รถแบบเนี้ยแม่งถึงให้ไอ้จอ iPad ยักษ์เนี่ยมาแล้วไม่มีปุ่มเลยแปลว่าในสิ่งเนี้ยมันต้องอัดแน่นในเทคโนโลยีถูกไหมเพราะผมได้ยินว่า Tesla เนี่ยพัฒนาระบบปฏิบัติการของตัวเองมานานมาก เชื่อว่าน่าจะมีเทคโนโลยีอัดแน่นอยู่เต็ม พี่ใช้รถคันนี้เท่าไหร่เดือนหนึ่ง พี่น่าจะเล่นหมดแล้ว
เอาเท่าที่รู้นะ เพราะว่ามันฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะแล้วก็พยายามเล่นทุกวันอ่ะก็ลองดูคือ
มันเยอะมาก
เจ้า Tesla Model 3เนี่ย คนออกแบบเนี่ยเขาจะพยายามเอาทุกอย่างอ่ะ control ได้ในจอเดียวซึ่งโดยข้างนอกเห็นไหมมันจะดูมินิมอลหมดเพราะว่าเขา
ผมชอบนะ
เอาทุกอย่างอย่างเนี้ยเพราะเขาบอกว่าปุ่มเปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันหน้าตาเบื่อเขาก็เปลี่ยนได้ถ้าอยู่ข้างนอกนี่มัน
เรียบร้อยไม่รบกวน แล้ว fix อยู่อย่างนี้
fix เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตอนต้นเดือนอ่ะก่อนเดือนที่แล้วที่เอามามันหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้นะนี่เขาเพิ่งเปลี่ยนช่วงคริสต์มาสเขาก็เปลี่ยนหน้าตาใหม่เรามาดูกันในจอแล้วกันจอเนี่ยมันก็จะมีขนาด15นิ้ว
15 นิ้ว
แล้วก็ถ้าดูรอบๆเนี่ยเมนูฟังก์ชันต่างๆมันอยู่ขอบๆเห็นปะ
เดี๋ยวอธิบายให้ผมคร่าวๆได้ไหมอันนี้คือเป็นหน้าจอหลักของรถใช่ไหมเวลาเราขับเคลื่อนใช้งาน
คร่าวๆอันนี้หน้าจอหลักของรถใช่ครับ ใช่ครับ ด้านนี้ก็จะมีรูปรถซึ่งในรูปรถตรงเนี้ยมันก็จะบอกคุณจะทำอะไรกับมันอย่างเช่นเปิดฝากระโปรงหน้า ล็อกรถเห็นปะเนี่ยอันนี้ล็อกเปิด trunk ข้างหลัง เปิดแล้วเห็นปะอันนี้เปิดขึ้น เปิด charge port ผมเปิดแล้วมันก็จะขึ้นสถานะในการชาร์จมาให้
กดปุ่มอย่างเดียวเลย
เมนูด้านล่าง ก็จะมี เมนูเกี่ยวกับตัวรถฟังเพลงกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสถานะเกี่ยวกับ connection เกี่ยวกับ connectivity ต่างๆ Wi-Fi wireless แล้วก็ Bluetooth อุณหภูมิเวลาแล้วก็แบตเตอรี่ว่าวิ่งได้เท่าไหร่หรือจะปรับให้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้โหมดที่เป็นรูปรถเนี่ยมันขึ้นมาก็จะเกี่ยวกับตัวรถต่างๆการขับขี่อะไรต่างๆทั้งหมดจะอยู่ในนี้ อันแรกก็เป็น Quick Control ก็จะเกี่ยวกับ ไฟ
กระจกมองข้าง
กระจก
เฮ้ยเดี๋ยวกระจกมองข้างถ้าผมอยากจะปรับกระจกมองข้างผมปรับยังไงพี่
ปิดกระจก เราเข้ามาในเมนูก่อนใน mirror ก่อนเห็นไหมแล้วก็ปรับตรงจากในนี้เห็นไหม เห็นปะ
เออว่ะ
แล้วข้างซ้ายก็ปรับอย่างนี้
โอ
พอปรับเสร็จ้ปุ๊บเราจะ save ในชื่อ visit ไหมถ้าเราไม่ save ก็ไม่เป็นไรเนี่ย
อ๋อ
ออกก็เซฟเป็นของโอ๊ต
ปกติรถทั่วไปเนี่ยมันจะตั้งเฉพาะเบาะนะ
เบาะอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือได้หมดเลยแอร์แบบนี้ฟังเพลงแบบนี้ชอบอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บมาดูเรื่อง light
เพลงก็ด้วยเหรอ คือพูดง่ายๆคือเนี่ยมันรวบทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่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 เนี่ยมันเมนู light ก็เกี่ยวกับไฟข้างหน้าจะเป็น auto ไหมเป็นไฟหน้า auto ไหมหรือจะเปิดเองก็ได้ dome light ไฟภายในเป็น auto ไหมหรือจะปิดอะไรเงี้ยเปิด auto ปิด on อะไรเงี้ยเนี่ยนะ
ครับ
เกี่ยวกับการล็อกในที่ก็เกี่ยวกับกุญแจ กุญแจนี้ก็จะขึ้นสถานะว่า สมมุติว่าตอนนี้พี่ใช้โทรศัพท์มาเป็นกุญแจเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นสถานะมา สมมุติว่าพี่จะ add ให้โทรศัพท์โอ๊ตเป็นกุญแจก็ได้ พี่ก็ทำให้ พี่ก็เนี่ยบวก บวกเนี่ยก็ต้องโหลด
แต่ผมต้องโหลดแอปก่อนถูกไหม
โหลดต้องโหลดแอปก่อนมา แล้วก็ใช่โหลดแอปมา อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าพี่ add ผมไว้ในนี้ต่อให้ผมไม่มีคีย์การ์ดไม่มีอะไรผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ใช้รถคันนี้ได้
ที่ใช้รถตรงนี้ได้ใช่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 เนี่ย
โอเค
walk away lock ก็คือว่าสมมุติว่าเราโทรศัพท์เราถือโทรศัพท์เดินออกไปห่างเท่าไหร่มันก็ล็อกเลย
รถล็อกเลย
รถล็อกปิดทุกอย่างเท่ากับเราไม่ต้องล็อกเอง ที่
Unlock on park คืออะไรจอดแล้วรถไม่ล็อกใช่ไหม
ใช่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  display ก็เกี่ยวกับหน้าจอทั้งหมด จะเป็น auto ไหมปกติเนี่ยเรากลางวันมันนี่มันจะเป็นสีขาวใช่ป่ะพอกลางคืนมันจะเป็นโหมดสีดำเห็นไหม
อ่า
screen clean mode สมมติจะเช็ดจอหรือเราเช็ดแม่งเช็ดยังไงวะ ปิด เห็นไหมมันก็จะ
จะได้เห็นใช่ไหม
ได้เห็นเนี่ยเราก็เอาเนี่ยเช็ด
โอ
ปุ๊บ้
ยเหี้ยมันคิดมาทุก detail จริง
เนี่ยเช็ดอย่างนี้ก็ไม่โดนปุ่มก็ไม่เป็นไรนะ เช็ดเช็ด
เพราะไม่งั้นลั่น
มันไม่ลั่นหรอกเพราะว่าเราจะเปิดอีกทีเราก็ต้องโฮไว้ก่อน exit in กี่
เฮโด
กลับมาเหมือนเดิมปกติ
โคตร cool สั่งคำสั่งไว้หมด
อันนี้คือโหมด driving โหมด driving เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการขับขี่ทั้งหมด อย่างเช่นว่าออกตัวยังไงเหมือนตะกี้ที่เวลาที่เราออกตัวเห็นป่ะโอ้บอกโอ้ยมันดึงแบบ
อืมอืมอืม ใช่อ๋อพี่กดสปอร์ตไว้
น่ากลัว ใช่ถ้าเป็นโหมด chill เนี่ยคือจริงๆค่า default จะเป็นสปอร์ตแต่เหมือนกับแม่ขับหรือว่าแฟนเราขับเราเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบขับแล้วเดี๋ยวกูไม่อยู่ก็เป็นโหมด chill พอมันเป็นโหมด chill ปุ๊บมันก็จะแบบออกคือเหยียบยังไงมันก็แบบค่อยๆออกอะเหมือนรถปกติ steering mode ก็ ความแข็ง
Response พวงมาลัย
พี่จะชอบประมาณกลางๆ ถ้าสปอร์ตก็จะรู้สึกหนักไปเวลาขับในเมือง
แต่ก็คมเนี่ยถ้าขับความเร็วสูง
ใช่ใช่ใช่ถ้าความเร็วสูงมันจะนิ่ง แล้วก็อันนี้ก็สำคัญ regenerative braking เนี่ยก็เหมือนกับการ gen ไฟ เหมือนกับเวลาเรายกคันเร่ง ถ้าเป็นรถน้ำมันก็อารมณ์เหมือนกับengine brake พอหน่วงปุ๊บพอมันหน่วงปุ๊บมันจะได้ชาร์จไฟเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณตั้งเป็น standard มันก็จะไม่หน่วง แล้วstopping mode ก็เวลาเราจอดเหมือนเกียร์ออโต้มันก็จะไหลถูกป่ะ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะให้มันโฮก็ได้ไหลก็ได้
อันนี้เรียกว่าทีเด็ด
ใช่
track mode
ของสอง track mode
ขึ้นแล้วจ้า track mode
track mode เนี่ยมันจะมีเฉพาะอยู่ในตัว
performance
performance เท่านั้นโมเดล3 performance เท่านั้นคือก่อนเราเข้า track mode เนี่ยเราต้องมา customize ก่อน เราจะขับขี่ยังไงอ่ะจะปรับตัวรถให้เป็นยังไง โหมดของพี่อ่ะพี่จะ drift ถ้า drift ต้องเป็นขับ2ใช่ไหมปกติรถคันนี้มันขับ4แล้วก็สามารถปรับได้ว่าจะให้เป็นขับ 2นี่อันนี้แม่งเจ๋งมาก
ขับสอง ใช่ โอ้ นี่คือไอ้พวกพลังขับเคลื่อนของมันใช่ไหม
อันนี้คือ50 50คือขับ4ล้อถูกป่ะไอพี่บอกว่าเอ้ยกูมาหลังหมดเลย
อ่าขับสี่ กระจายแรงบิด 50-50
กระจายมาที่หลังหมดถูกป่ะ
การเดียขับหลังแล้ว
Stability Assist ก็เกี่ยวกับพวก traction control พวกช่วยตัวช่วยอ่ะกูไม่เอากูลบหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยว control เองนะ
ใช่เราปล่อยรถสไลด์เหมือนวันนั้นที่เรา
แล้วก็ regenerative braking ก็กูไม่หน่วง
drift กัน ไม่หน่วงเลยก็คือปล่อยรถไหล
ไม่ต้องชาร์จไฟกูจะปล่อยรถไหลโอเคก็ปรับมาเป็น0อันนี้คือ save ไปแล้วนะ visit drift เอาใหม่แล้วกัน อันนี้เป็นชื่อโอ๊ตแล้วกันโอ๊ตจะทำอะไรโอ๊ต drag แล้วกันนะ โอ๊ต drag โอ๊ต drag แล้วก็ clear setting Handling balance ก็เอาเป็น50 50นะเพราะเรามันได้ขับ4ออกไปใช่ป่ะ
โดดออกครับสิไม่ไม่มันต้องขอข้างหลัง70หน้า 30
ถูกป่ะแล้ว ของเรา 70
ใช่ไหม
ได้ 70
ข้างหลัง 70 70 70โอเค
แล้ว stability จะให้มันช่วยเยอะไหม
ก็ขอ traction เต็ม
Traction เต็ม
ผมอยากให้มันวิ่งแบบ
Traction เต็มก็อันนี้ traction เต็มก็อันนี้แล้วก็
traction เต็ม
save ไปเลยครับนี่คือโหมดโอ๊ตเรียบร้อยแล้ว พอเราจะเปิดใช้ เราก็ไปที่ track mode เลยเนี่ยอันนี้คือการเปิดใช้แล้วเนี่ย
แล้วก็จิ้มครั้งเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
แค่นี้ก็ตอนนี้เป็นโหมดของโอ๊ตอยู่
เป็นบวกของผมเลยที่จะวิ่ง
เป็นโหมดของโอ๊ตใช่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 แต่เป็นชื่อพี่คนขับเหมือนเดิมนะแต่ว่าแค่มันบอกว่าเป็นเนี่ย
track เนี่ยพัดลมติดละ
track mode enable ก็คือเอาโหมดของโอ๊ตที่โอ๊ตเซตไว้ตะกี้ปุ๊บพอ track mode มันขึ้นมา คือตัวเนี้ยมันก็จะบอกว่า สถานะของอุปกรณ์ต่างๆเห็นยางปะยางเบรกมอเตอร์ตัวหน้ามอเตอร์ตัวหลังนะแล้วก็แบตเตอรี่ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงก็คือสมมุติเราขับอยู่ใน track ในสนามอย่างนี้ถ้ายางมันร้อนมันจะค่อยๆขึ้นไปตามอุณหภูมิอ่ะสีจะเปลี่ยนไปจริงๆ
เฮ้ย เปลี่ยนสีเหรอ
เปลี่ยนสีแล้วมันแยกอิสระเลยนะ
บอกอุณหภูมิยางแบบ real time
ใช่ ใช่แล้วเบรกเหมือนกันสมมติเราไปวิ่งในแลบอย่างเงี้ยวิ่งไปหลายๆรอบเบรกมันเริ่มแดงเริ่มเหลืองเริ่มแดงเราจะได้รู้เอ้ยเราต้องใช้ต้องปรับตัวยังไงจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแรง G ต่างๆเลี้ยวไปมันก็จะเอียงไปตามเนี้ย
รู้เลยว่ามันไปทางไหนแรงจีไปทางไหนเนาะ
ฟ้อง ใช่ใช่ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้ย
real time เลยบอกถึงแรงดันลมแต่ตอนนี้มันต้อง
เผื่อว่าเวลา ยางลงยางร้อนคือลมขยายตัวใช่ไหม
ใช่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  ใช่ใช่ใช่เราจะ
จะรู้ว่าเกาะไม่เกาะ
ใช่ให้มัน display ตลอดเวลาก็ได้จากนั้นก็มา autopilot ขับขี่ด้วยตัวรถเราไม่ต้องขับ
ชัวร์วันเนี้ยพี่ระบบเนี้ย
แต่พี่คิดว่าบ้านเราถนนคงไม่ได้เหมาะกับการให้มันขับเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากรู้อะเราก็ต้องลองเดี๋ยวเราออกไปลองกันมัน
ที่จะลอง
auto steer ก็คือว่าเราปล่อยมือให้มันบังคับพวงมาลัยเองไหมแล้วก็ green traffic light chime นี่ก็คือเวลาจอดปุ๊บเนี่ยพอไฟเขียวปุ๊บมันตึ้งอ๋อเรารู้แล้วต้องออกตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้ว summon ก็คือการ safety security ก็จะเหมือนเกี่ยวกับการอนุญาตให้คนเข้ามาในรถเราโดยใช้โทรศัพท์หรือเปล่า Allow mobile access ไหม keyless driving ไหม keyless driving ก็คือสมมติพี่อยู่ต่างประเทศ แต่รถพี่จอดอยู่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญโอ๊ตไม่มีรถใช้โอ๊ตจะยืมรถพี่อย่างเงี้ยพี่ก็สามารถปลดล็อกเข้ามาขับได้เลยอ่ะแล้วอันนี้คือ Sentry Mode Sentry Mode คือเหมือนกับโหมดยามอ่ะเกี่ยวกับพวกกล้องพวก warning ต่างๆสมมุติว่ามีใครมาใกล้รถเราอย่างเงี้ยมันจะ warning ยังไงรู้ไหมมันก็จะมีเสียงดังแล้วก็ที่จอมันเตือนขึ้นมาว่าคุณกำลังโดน record นะเราเข้ามาในรถปุ๊บมันจะมี report ขึ้นมาเลยว่ามีกี่ report มีกี่คนที่เข้ามา
อืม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 
แล้วเราเปิดดูวิวดูได้โอเคก็ไป service อย่างเช่นว่าจะเปลี่ยนไปปัดน้ำฝน เนี่ยมันก็จะขึ้นมาบยกขึ้นมาให้เพราะปกติมันจะหลบอยู่ข้างในเปลี่ยนไม่ได้จากนั้นซอฟต์แวร์ในโหมดนี้ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อเราเราตั้งไว้ว่ารถเราชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันยกขึ้นมาให้ แบบอัปเดตอัตโนมัติทุกทางที่มันมีเน็ตถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับจากนั้นต่อไปเราก็มาดูในโหมดของพวก
โอ
เนี่ย้พวกฟังเพลงวิทยุอะไรอย่างเงี้ยSpotify ก็คือใครมี sign in เข้าไปก็โหลดมันจุกเหมือนพวกอะไรทั่วไป
คาราโอเกะหมด
คาราโอเกะโหมดนี่ก็คือเนี่ยที่สมมติเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมมาเปิดเพลงไปเอ้ย
ตราบใดที่มันมีเน็ตอยู่อ่ะอันนี้มันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ดีนี่เองนะใช้ search ใช้อะไรเข้ามาได้นะพี่นะ
ใช่ใช่เหมือนคอมพิวเตอร์ใช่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 
ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมปิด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 
อ่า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 เข้าใจ
เราร้องเราก็ปิดเสียงร้องของคน จากนั้นก็มาดูกล้องเห็นไหม
แชร์
กล้องโคตรชัดอ่ะ
เออกล้
ถ้าจะเห็นลูกหินอ่ะดูดิ
องชัดมากจริง เชียร์โคตรสะดวก
แล้วก็ Energy ก็จะบอกเกี่ยวกับ
การใช้พลังงานวันนี้ใช่ไหม
การใช้พลังงานวันนี้คำนวณมาเป็นเนี่ยกี่กิโลเมตรที่แล้วใช้เท่าไหร่อะไรยังไงคำนวณทริปได้ แล้วก็ charging ก็
ดู status
สถานะของการชาร์จ สามารถ set limit ได้ ว่าเนี่ยจะใช้ชาร์จมากชาร์จน้อยชาร์จเยอะชาร์จอะไรก็ได้ กี่เปอร์เซ็นต์จากนั้นก็เว็บเว็บก็ปกติมันเราท่องเว็บอะเราเข้าไปเว็บอะไร
เข้าใจก็คือพิมพ์ชุเข้าไปอะไรก็ได้หมดเลยนะ
พิมพ์เข้าไปได้ใช่จากนั้นมาดูโหมด Entertainment
ฮะ
Entertainment ก็จะมี 2 อย่างคือเป็น Arcade Arcade ก็จะเป็นเกมเนี่ยเห็นปะ
เชด โหนี่แม่งตื่นตาตื่นใจว่ะพี่
สมมุติว่าเป็นเกมขับรถแล้วเกมขับรถ แต่ที่มันสนุกก็คือว่ามันไม่ใช่เล่นอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะ หนึ่งปุ๊บอ่ะ นี่มันใช้พวงมาลัยบังคับจริงเห็นปะ
เฮ้ยใช้พวงมาลัยรถจริงๆเหรอ
เห็นปะเห็นปะมาปะ
ใช้พวงมาลัยรถบังคับจริงๆเลยเหรอเชี่ยโคตรโหดอันนี้ชอบว่ะ
อ่ะ Entertainment มันต้องไม่พลาดที่จะไปที่ theater theater ก็จะมี Netflix อยากดู YouTube นู่นนี่นั่น แม้แต่ tutorial ก็ได้โอเค จากนั้นเราก็มาที่ Toy Box Toy Box ก็จะเป็นเหมือนกับพวก gadget พวกฟรีพวกโปรแกรมพวกอะไรแบบที่แบบทางเทสลาเขาโหลดมาให้เราเล่นเราใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสนุกสนานอย่างเงี้ย
อุ้ย มีถุงตดในรถอย่างเงี้ยเหรอ
เออแม่งตดได้ไงวะเวลามีคนนั่งหลังไงแบบเพื่อนนั่งอยู่เอ้ยแม่งใครวะ เฮ้ยมึงตดทำไมวะอะไรเงี้ยเออแบบแกล้งไงใช่แล้วสามารถเซตได้ว่าสมมุตินะอ่ะโอเคอย่างเงี้ยเราก็
อุ้ย แล้วเสียงมันไม่ยาวสั้นไม่เท่ากันด้วยนะ ฟาสดีมาน
ขับดู เห็นปะโอเค จากนั้นก็เป็นอันนี้เบาะก็คือเบาะร้อนเบาะอุ่นเบาะร้อน
เบาะอุ่นเบาะร้อน
แล้วก็ปรับอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิ นี่ก็รถทั่วไป
ไปแล้วก็อันนี้
แต่มันมาอยู่ในนี้หมดอุ้ยนี่โคตรเจ๋งอ๋อนี่ก็คือมันกว้างเออว่ะเฮ้ยมันกระแสลมมันกว้าง
แอร์
นี่แคบ
โหมดล็อกก็คือว่าเวลาเราออกไปซื้อของเราทิ้งหมาไว้ข้างในมันก็จะเปิดแอร์เลี้ยงไว้โดยที่แบบไม่ได้ติดเครื่องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญ อันนี้เป็นโหมดกล้อง คือถ้าเป็นสถานะขึ้นเป็นสีแดงอย่างเงี้ยแสดงว่ามันทำงานอยู่ ถ้าเราจะ save memory เราแค่กดปุ๊บ
มันก็จะถามว่า save footage ไหม
ใช่ ถ้าไม่ save footage เราจะเปิดดูก็ได้ เนี่ย เราดูได้เลยเนี่ยเห็นไหมดู real time ได้เลย
อันนี้คือ real time เลย
ใช่ real time เลย เพราะเราไม่ได้ save ไงตอนนี้ไอตัวกล้องเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเราขับรถสมมตินะเราขับรถอยู่ปุ๊บเนี่ยเออขับไปขับไปมันก็จะมีการบันทึกแต่มันแค่ไม่ได้ save ลงมันทำงานตลอดเวลา แต่เวลาเกิดรถชน เกิดมีการเฉี่ยวชนหรือเหตุการณ์อะไรเราแค่กดปุ๊บมันจะบันทึกในเอาไว้เลย
จริงๆไอ้นี่มันเจ๋งนะว่าแบบแอร์นี่ตอนนี้เราอยู่ในเนี้ยรถไม่ได้เคลื่อนสตาร์ทไม่สตาร์ทแต่ว่าแอร์มันติดอยู่ตลอดเหมือนกับเราใช้งานรถเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้คือไม่ต่างอะไรกับเราขับรถอยู่เลยใช่ไหมที่แบบแอร์แบบนี้เลยไฟก็
ใช่ คือถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยอย่างนี้เราต้องสตาร์ทก่อน ไม่มีเสียงไม่สั่นไม่ร้อนไม่อะไรก็สิ้นเปลืองก็เปลืองไฟอันนี้พูดเรื่องหน้าจอ
โอ้โคตรเจ๋งเลยเนี่ย โดยภาพรวมของจอนี้แล้วกันนะมันก็ถือว่ามันค่อนข้างลึกล้ำฟังก์ชันมันแบบครบครันจริงไอ้จออันใหญ่เนี่ยคือเรียกว่าถ้าถามผมเนี่ยผมเคยไปรีวิวรถไฟฟ้าเนี่ยมาคันหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วครับว่าคันนี้คือวัตถุประสงค์มันคงแตกต่างกันแต่อันเนี้ยเนี่ยผมมองว่ามัน จุดเด่นของเขาแล้วกันเป็นเรื่องเทคโนโลยี เรียกว่าล้ำสมัยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นอยู่ในรถยนต์จริงๆมาที่ไม่ใช่ในหนัง
ครั้งแรกแรกๆที่เรามาใช้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ชินเท่านั้นเอง แต่พอเราชินปุ๊บเนี่ยเราทำไปครั้งแรกอ่ะมันก็ใช้ได้ตลอด
โอเคสำหรับบทเรียนนี้นะครับ Tesla 101 ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับไอจอนี้ เดี๋ยวในบทเรียนต่อไปเนี่ย เราน่าจะออกถนนใหญ่กัน
ไปลอง เอาถนนใหญ่ลองไปดูว่า
เพราะว่ามันมีฟีเจอร์บางอย่างที่
ที่อยู่ในเนี้ยแต่ตะกี้เราคุยเฉยๆเราไม่ได้ไปลองไง
ต้องไปโชว์ในการออกถนน
เออเพราะพี่ก็อยากลองเหมือนกันเอาจริงว่าเราก็ไม่ได้ลองหรอกเพราะว่ารถก็เพิ่งมาใช่ไหมเราก็ไม่ได้ลองครับก็
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรู้กันครับ
ถือโอกาสโอเค
ครั้งแรกเลย โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันบทเรียนหน้าครับ
โอเค